โอ้ครับพี่น้อง ว่าจะมาเก็บบักนาว เจอมิ้มพี่น้อง มิ้ม ฮังมิ้มครับ ครับ ฮังมิ้ม เดี๋ยวสิได้จัดการเพิ่น นี่
โอ้ มันอยู่นี่บ่
อยู่นี่ล่ะ
เฮาละย่างไป เด้ พ่อมาล่ะ จุดซะก่อนจะสิเอาเข้าไปว่าซั่น
บ่เชื่อ บ่เชื่อมันฝีมือมันบ่
ไปไป ไปลองเบิ่งดู
เอาไป เออ ป้อนเข้าไปใต้ทั้งใต้ทั้งที่ เอาลมพัดไปเห็นไหม
ควันไปทางพุ้นวะ ควันไปทางพุ้นต้องยับมาพี้อีก ต้องเป็นมือพ่ออีกแล้ว
ต้องไปย่างเลาะเบิ่งข้างในก่อน
เช้ามันหัก
ฝีมือบ่ถึง
นิ่ม บ่ยอมหนีเลย เกี่ยวก็บ่ออก
โอ้ย แสบตา
เกี่ยว
ตามันแสบตา
เอาไม้เดี๋ยวพ่อเคลียร์ ไม้ข้างหลังพ่อน่ะ เคลียร์แม่มันลง
นี่พ่อ ไม้ พ่อ
เป็นสายแท้เสีย
โอ้ แสบตาบาดเดียว เป่าบาดเดียวนึงก็ได้
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ควันหน่อยบ่
บ่มี
โอ้ หันใหญ่อยู่เด้ หันใหญ่อยู่
ไม่ย่านมันตอดเขา
อย่าไปบอก
อย่าไปบอก ไอ้เจ้าจะกินจุหามือ
เอา มันกันรังแกสัตว์บัดนี้
หนี ปาดไปนั่น
มันมีผลต่อหน้าเฮานะ
ทำลายหลายชีวิตเด้นี่
เออ
บ่ได้ทำลาย ห่วย
เขาบ่ได้ มันบ่ได้
เขาบ่ได้ฆ่ามัน
มันตอดเป็นอยู่บ่นี่
ห่วย ลองดู จะบอกตอดเว้ย
โอ้ นิสัยบ่ดีซุมมื้อ พาขึ้นโคกบ่ได้เสียกินหมด
บอกปลาเด่นมาฮอดคอ
เสือ มันเสือกินเบิดแล้วอะ
คันสิลงน้ำเขา เอ้า มันมีแขวบ่
เอา ผมเห็นอัน ผมเห็นในหนังเลยไหม โอ้ อัน เมื่อกันเบิ่งเมื่อคืนนี่แม่เว้ยเบิ่งรายการเรื่องจริงผ่านจอไหม
นี่ได้แล้วครับ ต้องผลงานเถาพอครับ ต้องผลงานเถาพอครับ
โอ้ หัวหน้ามัน
โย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 
เรื่องจริงผ่านจอเบิ่ง
เรียบร้อยครับ ไปแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง
หวานบ่ใหญ่
เอาใส่ขวดรถเอาไปเรื่องเกิดไว้ต้นไม้
ผมกินจนเป็นเบาหวานเว้ย
แม่นเฮ็ดอันนั้น มึงเป็นยัง
กินจนเป็นเบาหวานมาค่อย
เห็นบ่หั่น คนเห็นบ่ผลงานน้ำเสียง
เต็มเสื้อแล้วครับบัดนี้
มึงไอ้แหวงน้ำเสียง
เต็มเสื้อเบิดจังวะ <laughs> เต็มเสื้อเบิด อ่ะไว้นั่นละพ่อ ได้แล้ว
ข้างในมันมีอีกบ่
มันสิเหี่ยวสิมัน
โอ้หัว
ครับได้แล้วครับพี่น้องได้แล้วครับพี่น้องบ่ค่อยมีน้ำพี่น้องมีแต่แม่มัน มีตัวอ่อนตัวอ่อนก็มี
ไม่
นี่ตัวเห็นไหม ตัวอ่อนกำลังจะออกมาเห็นไหมนะโดนอันนี้ พี่ดับเบิลนี่เห็นไหมเนี่ยกำลังออกมาเนี่ย
พวกนี้ก็ด้วย
ตัวอ่อนกำลังจะออกมาเห็นไหม
แต่ไม่ชอบกินหรอกมันหวาน
ว่าจะไปเอาเองครับว่าจะถ่ายคลิปว่าจะไปเอาเพิ่นเองบัดนี้บ่พ้นมือถอพอคือเก่า ปล่อยไว้โดนโพดเพิ่น หัวอะไรบ่ใหญ่ มีแต่แม่เพิ่นมีแต่ลูกเพิ่น
มันสิไหวแล้วตัวนี้
แม่นจ้ะกำลังจะหั่งกำลังสิห้างแล้ว สวนหลังบ้านครับบ้านเซาครับ
ใบบักนาวมันเป็นอยู่ มันเป็นอยู่ใบต้นนาว
คนเซาบ้านนี้บ่ได้ไปค่อยไปเบิ่งครับบ้านนี้ก็เลย จุ่มมันเกือบลาย
เนี่ยใบบักนาวดินี่ ขึ้นอยู่ต้นบักนาวเลย
นี่ก็ เอ้ามันจะมุดกลับไปทำไม
อย่าไปมันล่างขึ้น เอาถ่ายลูกเสียเอาให้ลูกกินนี่หนูหัวน้ำไหลอยู่
อ่ะดับเบิล อร่อยนะลูก
หวานเกิน
หวานเกิน
หวาน
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ เป็นผึ้งเล็ก
ก็หวานขึ้นเด้อ
เรากินแต่โตมัน
โตมันก็หวานคือกัน
มันบ่หวานหลาย เขาเอาโปรตีน จากโตมัน
บ่หวานขึ้นหนูสิได้บ่สิว่าเด่นถ้าอายไปหาหมอแนวดิ
เด็กๆเขายังไม่ชอบหวานเขาไม่ชอบหวาน
บ่มักหวานนิดหน่อยมัน
มันบ่หวานในตัวมันน่ะ